ผู้สาวขายเห็ดเด้อ สาวใหญ่เลยเอา มื้อนี้เป้าหมายเฮาคือสิมาซื้อเห็ด <laughs> แสนหนึ่ง โอ้ซื้อเห็ดปวกแสนหนึ่งนะมื้อ <laughs> ตกลงราคากันจบที่ หนึ่งพันเก้าสิบหกบาท เนาะเพิ่นลดให้ เงินเหมือนกระเป๋าอีหลี <laughs> อ้าวสวัสดีครับโอ้ มา <laughs> มาไกลปะนี่ยังพ่อคนหัวจักอยู่เลยโอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอีสานยุคใหม่มาแล้วปะ มื้อนี้สิพาไปสำรวจตลาดเห็ดนะครับด่านชายแดนไทยลาวนะครับด่านช่องตาอูนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องปะ มาฮอดนี่เฮา มาฮอดอันนี้คือขามมาฟังสปป.ลาวเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ เฮากับสีนั่งรถครับ มีรถบริการรถซาเล้งนะครับ
พี่บ่ครับสามคนสาม
หรือว่าผู้ใดผู้ใดบ่อยากนั่งรถอยากย่างออกกำลังกายก็ได้ครับ อ่า สามคนยี่สิบบาท ครับ นั่งได้จักคนได้ ไปสองสองขั้นก็ได้ครับ ไปสองขั้นก็ได้ครับ สองขั้น มาเดี๋ยวมาขึ้นขั้นนี้ก็ได้นะนัดขึ้นขั้นนี้บ่ ไปไป อ่า อ่า ไป <laughs>
มาแล้วมาแล้วเสียงแซวแซวเกษตรยุคใหม่ พืชผลบนแผ่นดินไทยของกินบนแผ่นดินไทยหากินกันไปอยู่ตามเคยเดิม บักพริกบักม่วงบักมี่
มาครับพี่น้องนี่ฮอดแล้วครับตลาดตลาดนะครับนี่ มื้อนี้เป้าหมายเฮาคือสิมาซื้อเห็ด <laughs>
นี่แหละนี่เท่านี้แล้ว
เห็ดเพาะหนังบ่
พอหนังน่ะพอหนัง
ถุงละเท่าไหร่
ถุงละพันสองเพิ่นเอาแล้วจ้า
โอ้ถุงละพันสอง
โลร้อยซ่า
โอ้นี่เขาเอาแล้วบ่ครับเขาจองแล้ว
โลร้อยเศร้า
โอ้ ครับ
เอาก็เอาที่ล่ะ
เอาอยู่แล้วครับ
แม่ขายแล้วแม่
ถุงหนึ่งจักโลครับ
ถุงสิบโลสิบโล
ถุงสิบกิโลนะครับพี่น้องนี่ถุง
เราบ่เอาเราบ่เว้าเราถาม
ถุงสิบกิโลถุงสิบกิโล พันสอง
โลร้อยเศร้าขายร้อยห้า
โลละร้อยเศร้าครับ ไปขายอยู่ฝั่งไทยก็ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบนะครับเนาะ ทำกำไรได้เลย
มันเป็นอันเห็ดเพาะไฟนี่นะ
ฮะโอ้เฮ็ดเพาะไฟบ่ โอ้
แล้วก็ถามเนี่ยอันนี้บ่ถือนี่
<laughs> มา อุ้ย เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกงามๆครับนี่พี่น้อง นี่ครับนี่ครับ อันนี้ กระทงละจักบาท กระทงละสองร้อย โอ้กระทงละสองร้อย เกือบโลอยู่ได้นี่เลย
เอาจักกระทงจ้ะ
ฮะ
เอาจักกระทงเจ้า
ถามถามซื้อ
ขาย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 
กระทงละเครื่องโล
โลเท่าไหร่
ผมสิไปเอาไปเอาดอกบาน
สี่ร้อยเท่าไหร่สี่ร้อยปลายทั้งสี่ร้อย
อุ้ย เห็ดปวกออกหลายแห้งอันนี้ดอกแก้บ่แม่
แม่
ดอกแก้ขายจักบาท
แปดสิบบาท
เมื่อนี่บ่เอาผมเอาอันนี้ล่ะ แปดสิบบาท แปดสิบบาทขออนุญาตสั่งหน่อยนะครับน้ำหนักเท่าไหร่
ครึ่งโล
เครื่องโล เห็ดปวกเครื่องโลแปดสิบบาทครับ
ตัวนี้ก็แปดสิบ
<laughs> ใช่ตัวนี้ก็แปดสิบ สองอันร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยหกสิบพันแล้วที่ต้นแม่เนี่ยขาย
ฮะ <laughs> โลหนึ่งร้อยหกสิบ
เจ้าคือสื่อคือเจ้าแท้
เห็ดปวก
เจ้าคือสื่อคือเจ้า
ฮะ เสียไปเห็ดเชื้อครับ
โอ้
<laughs> มาหาหาซื้อเห็ดแก่ ครับ
เอาไปปลูกบ่
เอาครับ
เอาไปปลูก
เอาไปเอาไปเห็ดเสื้อเห็ดครับ เอาไปเฮ็ดเสื้อเห็ด
แล้วว่าจะซื้อไปปน
บ่ละเนาะครับ
ไปปน
เห็ดพอหยังครับพอฝ่ายบ่ ร้อยหกสิบบาท ร้อยหกสิบบาทเป็นเงินเล่าเท่าไหร่ครับ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง โอ้ซื้อเห็ดปวกแสนหนึ่งนะมือ
พวกเขาก็บ่ได้ค่อยใส่เงินลาว พวกเขาก็บ่ได้ค่อยใส่เงินลาวคือกัน
<laughs> บ่ครับ
เทื่อยังบ่มีติดถุง
แม่นบ่ครับ
แม่นมันอยู่ติดชายแดนใช่ป่ะของกินของอยากเป็นหมากไม้หมากตอกขึ้นฟังไทยเด้อ
ครับ
เป็นหมากพริกเป็นหวยงานขึ้นฟังไทย
ใส่ได้เงินไทย
ใส่เงิน
โอ้
ใส่เงินไทยคือเก่า
เอา เอาได้แล้วมานี่
เสื้อเฮ็ดปวกแล้ว
ได้เสื้อเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวสิเลาะซื้อไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ หนึ่งกิโลร้อยหกสิบบาท ขอบคุณครับ มีน้ำเพิงปลาด้วยครับพี่น้องน้ำเพิงปลาบักจอง บักจองหรือว่าลูกสำรองบักจองจักบาทเรื่อย
ร้อยบาทจ้า
ถุงละร้อยป่ะนี่ ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับเอาไปลาบ ครับ มา ไข่มดแดงแม่เป้งครับ
ขนมครกค่ะ ขนมครก
ขนมครก
ขนมครกลาวค่ะ
ขนมครกลาวครับ
อันบักใหญ่เลย <laughs> แม่น
โอ้อันบักใหญ่เลยครับพี่น้องพุ่นนะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ้งไปเบิ้งข้างในครับ
เห็ดปวกหลายแห่งค่ะ
ไปเบิ้งข้างใน มื้อนี้มาล่าเห็ดปวก อันนี้เดี๋ยวขากลับไปซื้อเบียร์ครับ <laughs> โอ้ย อุ้ยบักหอย
หอยหอมจ้า
หอยหอม
หอยหอมหอยบาท
อันนี้หอยเดือป่ะครับ
แน่นแน่นจ้าหอยเดือ
หอยเดือหอยหอยเดือกองจักบาทครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทหอยหอมเนี่ยครับ
หอยหอมโลร้อยห้าสิบจ้ะ
หอยหอมกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้ บ้าอุ้ยไข่มดแดงเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นน่ะมีแต่กล่องใหญ่
กล้องละร้อยจ้าไข่มดแดง
ๆกล่องละร้อย ครับ กล่องละหนึ่งร้อยบาท บ้านเฮาได้บ่หลายปานนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ตอนซ่อนเหนื่อยเนาะ ตอนซ่อนเนี่ยนะครับพี่น้องโอ้ย ฟังนี่ก็เฮ็ดเพาะแม่เพิ่นกำลังร่อน เฮ็ดเพาะเพาะหนังบ่ครับเพาะฝ่ายเฮ็ดเพาะฝ่าย
บ่ได้เก็บ
ฝ่ายฝ่ายแก้มหนัง ครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางนอกไปเบิ่งทางนอกไปหาหาเห็ดปวกเห็ดเพาะเห็ดผึ้ง เห็ดเพิงจักบาทนี่ครับ
เอาแล้ว
สี่สิบบาท โอ้เอ้ยแล้วมันเอาแล้วครับ <laughs> ไป เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลัง นี่เด้นี่เด้เห็ดปวก
เฮ็ดปวกเบิดเลยได้นี่
ครับ ถาด
หนังหนังเบิดได้
ถาดถาดละเท่าไหร่ครับ
อร่อยจ้า
ถาดละร้อย ถาดถาดหนึ่งแกงอิ่มอยู่ได้นี่เนาะครับเนาะ
อิ่มแล้วเนาะ
ถาดหนึ่งถาดหนึ่งได้บักหลายหนึ่งนะครับ
หลาย
ถาดละหนึ่งร้อยบาทดอกกำลังงาม ไปครับ ผู้เห็ดพอหลายแห่งนะครับเด้อ เห็ดพอฝ่าย
เออก็มีไฟ
ครับ ตะกร้าละจักบาทครับ ตะกร้าละร้อย ตะกร้าละร้อย นี่เด้มาอีกแล้วนี่ เห็ดเพิงกำลังมาใหม่ๆเลย โอ
ร้อยเดี้ยวร้อยเดียว
เห็ดพึ่งเห็ดตับเต่า ตะกร้าละร้อย เอา
ตัวนี้สี่สิบบาท
สี่สิบบาทป่ะเนี่ยเป็นยังอันนี้เป็นยังคือขายถือ
บาทจ้ะ
มันบาน สิตัวนี้เด้
แม่แน่ก็มีจักบาท
ตัวนี้สามสิบ มันบานแล้ว เอาเอาสองอันเอา สองอัน สองอันแปดสิบ หาซื้อดอกบานนะครับเด้อ ดอกบานดอกแก่นะครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นจะมีสปอร์ ครับ อ้าว แปดสิบบาท ครับ เฮ็ดเพาะเพาะหยังแม่
ขอหนังโอ้ขอฝ่ายลูกขอ
เพาะฝ่ายบ่ครับตอนนี้กำลังร่อน
อ้อยจีนออกเด้มยังไง
โอ้ทำความสะอาดครับวันนี้เขาก็ขายเป็นถุงนี่บ่แม่
ขายคือกันลูกครับ
ถุงละเท่าไหร่
ถุงละเจ็ดร้อยลูกสิบกิโล
ถุงละเจ็ดร้อยเนี่ยร้านนั้นคือขายพันสอง
เขาจะได้ร้ายเขาจะได้ร้าย
<laughs> โอ้ย อ๋อกำลังเลือกบ่ครับหรือจังได ตัวตัวนี้เลือกออกบ่ครับ บ่ครับ โอ้บานบานนี่บานบานนี่ขายจักบาท ร้อยหนึ่งบ่ บาบานบานผมซื้ออยู่ร้านนั้นห้าสิบบาทหนึ่ง นี่เด้ซ้ำกันนี่ห้าสิบเนาะ <laughs> นี่เห็นแล้วมาเบิ่งร้านนี่มาเบิ่งร้านนี่ลงใหม่ๆ ใหม่ๆใหม่ๆ อุ้ย
ร้อยห้าสิบนะคะไอ้ไอ้
สี่ร้อยห้าสิบ
แม่นจ้าอันนี้สี่ร้อยห้าสิบจ้าอันนี้อันสองสองกระทงละอ่าสองร้อยห้าสิบค่ะ
บ้า อุ้ย สองกระทงสองร้อยห้าสิบ
แม่นจ้า เป็นโลโลจะได้ สี่ร้อยค่ะแม่
เอา
สี่ร้อยห้าสิบบ่ไม่ไปลดราคาที่
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ
สาวลาวคือผู้งามแท้เนาะ
อันนี้สองสองกระทงจักบาทครับ
สองร้อยห้าสิบจ้า
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เอาสองร้อยเนาะ
บ่ได้ เอารถให้เอื้อยแล้วมันถือสามร้อยเขาโดนให้เอื้อยแล้ว
ฮะ
เพิ่นลดแล้ว
สองร้อย
ลดแล้ว ลดแล้วลดอีก
ลดแล้วลดอีก
ลูกย่อมแม่ลูกเอามากับสี่ร้อยสามแล้ว
<laughs> กำลังกำลังต่อรองราคากัน
ลดให้ค่ะมีแต่
ว่าเอาไป ขันไปได้
กำลังต่อรองราคากัน
เมื่อให้แน่เขาก็
ครับ
เมื่อให้เขาเขาอาศัยขายให้ขอให้เขา
อันนี้เดี๋ยวมาช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเราก็ลดราคาดอก <laughs> เอา สองสองกระทงสองร้อยห้าสิบกระทงหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตชั่งน้ำหนัก จัก
แต่ห้าขีด
หาขีด หาขีด เอาสองอันเลยเอา
ร้อยห้าสิบจ้าแม่สี่ร้อยห้าสิบจ้า
เอื้อยเลือกจังซี่ให้ผมอีกนะ
ขอบคุณค่ะแม่
เอาบานๆนี่เด้อ เอาจักโลหนึ่ง
ผู้ใดซื้อก็สิงามคือผู้ขายนะจ้าเด้อผู้ใดซื้อก็งาม
ครับ เอาจักโลหนึ่งครับ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะแม่
นี่บ่ ของเฮาเหมือนเลยบ่
แม่จ้าเอาไปนำเด้อจ้าเด้อ
โอ้
อ่า
โลหนึ่ง
ห้าร้อยบ่เนี่ย
เก้าขีด
แม่จ้าเอาไปโลด
ห้าร้อยบ่ครับนี่ แม่นบ่
สองร้อยห้าสี่ร้อยห้าสิบจ้า
โอ้สี่ร้อยห้าสิบบ่นี่
โลหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้
มันมันมีอันนี้นำ
สี่ร้อยห้าสิบกระปุกเราเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบขวด
สี่ร้อยห้าสิบ
จ่ายเงินก่อนสิเอาอีกอยู่บ่นี่ดอกบาน
เอาอยู่ให้เอ่ยแล้วเลือกให้
อันนี้เท่าไหร่
อัน
คนโก้ตัวนี้
เอาสวัสดีครับโอ้ มา
จังว่าข่อยถาม
<laughs> มาไกลปานนี้ยังพ้อคนฮู้จักอยู่ตัวนี้โอ้
มาคือเทว่า
<laughs>
ใจเด้อ
ครับโอ้เอื้อยมาจากบ้านไหน
บ้านนาเจริญ
บ้านนาเจริญครับมาซื้อหยังครับมื้อนี้
มาซื้อเห็ดเพาะเฒ่า
ได้ได้แล้วบ่
ได้ละ
ได้แล้วบ่ครับ
คือบ่เอาเห็ดเพาะอ่อนซอยแน่
มื้อนี้มามาเหมาเห็ดปวก
เอาไปเฮ็ดเสียบ่
ครับผม <laughs> อ่า
จำเด้อเบิ่งประจำ
โอ้ขอบคุณครับ
กดให้พร้อมเด้
โอ้
ติดตามเบิ่งอยู่
เลือกเอาเลยจ้ะอาจจะอาจจะดอกจ้ะแม่
อาจารย์แม่นะเพิ่นปลูกบักม่วงนั่น
ครับผม
อีหยังก็อาจารย์ดอกบานหยัง
โอ้ครับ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 
อยู่บ้านบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อยเอื้อยแล้วให้ให้เอื้อยแล้วเลือกให้ดอกอันนี้ก็คือเมืองอ่าทางไปเมืองอ่าเมืองคุสุมาสปปลาวเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ถนนนี่แหละครับที่ทางนี้ไอ้ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาทั่ว ที่เราเห็นรถบัสบางหันนี่แหละครับนี่ครับ เพิ่นพากันมาซื้อเห็ด ครับ คึกคักคึกคักแห้ง <laughs> ไป เห็ดเห็ดเพาะฝ่ายบ่ครับ เพาะฝ่ายหรือเพาะหนัง ฮะ เพาะหนัง ยี่หลีบ่ ขายจังไดครับโลจักบาท
ร้อยเดียวจ้ะ
โลละร้อยบ่
ร้อยเดียวแม่
บ่ เห็ดเพาะหนังบ่ เห็ดเพาะฝ่าย
เห็ดเพาะไฟจ้ะ
ใส่ใส่ใส่เห็ดเพาะฝ่าย โอ้พุ่นบ่ ครับ เอาให้อ้ายเนี่ย
เอาจักโลคะ
ฮะ
เอาจักโล
โลละร้อยบ่
เอาเบิร์ดนี่บ่ เอาเบิร์ดนี่บ่
เอา เอาหาโล
เอาซอยไว้นะ
ฮะ
เอาซอยเบิร์ดทุกคนนะ
เออเอานี่สองโลนี่สามโลก็ได้เอา ผู้สาวขายเห็ดเออ สาวใหญ่เลยเอา โลละหนึ่งร้อยบาท ครับ เห็ดเพาะ
เห็ดปวกครับเห็ดปวกแถวบ้านเฮา
เห็ดเพาะ
บ้านเฮาฝนตกมันเลยบ่ทันออก
เอา
จนเอากาแล้วกาแล้ว
ตาสั่งตาสั่งตรงวะนี่ตาสั่ง คือเด้ง อันนี้โลละร้อยครับ
เฮ็ดพออย่างนี้พอไปพอนึงขอโทษไป
เห็ดเพาะหนังครับ เห็ด
เอาใส่ถุงจ้า โลละร้อย สิ่งเดียว จะบ่มีเอ้ยจะมาใส่จ้า
โอ้สีทนสีทนหิวบ่บานนี่เอาเอาใส่ใส่ถุงใหญ่ให้เนี่ย
บ่มันนี้เขาจังขอใส่กัน
ครับเอา
ส่วนบ่หลายจ้าซื้อที่ป้ายแล้วที่สามแล้ว
เรื่อยเห็ดปวกจักบาทครับ
สี่ร้อยห้า
เห็ดปวกเห็ดโคนสี่ร้อยห้าสิบนะครับเด้อเหมือนเราบ่ครับเนี่ยได้ได้มาได้มาจากโลกมื้อนี่ครับ
ทำนี่
ฮะ อันนี้คือไปเก็บเองบ่ครับ
ซื้อนำค่ะ
โอ้ซื้อ
เอาเบิดนี่เป็นยังนี่
ซื้อซื้อมาโลละห้าบาท
ในโลละห้าบาทสิบบาท
บ่ บ่แม่นดอก เอาเบิ่งเบิ่ง
เพราะว่านางอีแม่พายโลนำน้อย คือว่าแล้วผู้คนหาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังเก็บใจเฮามาเลือก
อืม
เทม
เข้าใจอยู่
สี่ร้อยห้า
แถมบ่ โอ้ เอานี่บ่สองถุงอ่าเอาใส่เอา โอ้สิทนหิวบ่บาดนี่ จักบาท
ป้าป้าเฮ็ดพอเอาเท่าไรสันแม่สี่สามบ่
ห้าโลห้าร้อย เอา เอาแนมแนมแนมทั้งผีข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง เอ้ยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอาแบ่งกันบาทนี่
สาวมาซื้อซอยบ่อายเอ้ยเดียว
<laughs> ขายขายอยู่นี่จักปีแล้วครับ
กำลังมาขายค่ะ
กำลังมาขายบ่ครับ โอ้
ยังมาขาย
บ้าครับ
เอาซื้อแล้วก็มาขาย
เวลาเขาซื้อได้เขาจังมาขาย ไป ได้เฮ็ดพอแล้วครับ เฮ็ดปวกห้ากิโลเฮ็ดพอห้ากิโลครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิง เมาเมาเมา <laughs> สแกนจ่ายได้ยังบ่
พันสองร้อยแล้วน้องสิแถมให้เอา
โอนฮะ
แล้วน้องสิแถมให้
แถมซุ่มแด
แถมใส่ให้นี่
โอ้ยแถมซ้ำนั่นบ่ฮะ
โอ้ย
เอาพันหนึ่งซะพันหนึ่งเบิดนี่เนาะ
พันสอง
ฮะเอาพันเอ็ดพันเอ็ดซะนะ กันเอง เอา บ้าครับ ตอนแรกเพิ่นลดราคาบ่
จักบาทนี่แม่ เรื่องสี่ร้อยห้า
เอา เหมาเฮ็ดปวกพันหนึ่งครับ <laughs> โอ้เงินเงินผมบ่พอเลยนี่ โอ้ยเดี๋ยวเด้อ
ไอ้แกแล้วรถให้
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่กิโล สี่กิโลพันหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผู้จัดการไปใส่น้องผู้จัดการเงินเงินอยู่น้ำผู้จัดการ
เรื่องสี่ร้อยห้า
เอาสรุปเท่าไหร่พันเอ็ดเนาะครับ อ้าวพันเอ็ดเป็นลดให้แล้ว สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย ว้ายมีพันหนึ่ง ปอนให้เส้นไว้ก่อนเดี๋ยวว่าวันจันทร์สิมาจ่าย <laughs> เนาะ วันจันทร์สิมาจ่าย โอ้ เมดเนื้อเมดโตอีหลีได้นี่เดี๋ยวเบิงเบิงสินับให้ มีอยู่ <laughs> เอานับเบิง นับเบิงจักบาทครับ นับเหรียญให้พร้อมได้เนี่ย ใช่ครับ โอ้สิขายให้แต่ผมผู้เดียวเนี่ย <laughs> จักบาทขาดจักบาท
ขาดสิบบาทได้
ขาดสิบบาท ขาดสิบบาทมีเอาหกบาทได้ปะ
ไหนอะ
โอ้ ตกลงราคากันจบที่ หนึ่งพันเก้าสิบหกบาท เนาะครับเพิ่นลดให้ เงินเหมือนกระเป๋าอีหลี <laughs> เอาขอบขอบคุณหลายๆครับ ครับขายอยู่นี่ซุมื้อบ่ครับ
มาคุณนัด
คุณนัดจันทร์พุธศุกร์ นั่งอยู่หมองนี่บ่ครับ ซอยได้นี่ครับ เอาอยู่นี่เลยนะครับพี่น้องนี่อ่านาต้นบักตะกบนี่ ผมเหมือนเงินแหละผมสิเมื่อได้บัน
ขอบใจ
ครับ โซนนี่ ฟังนี่ก็ซีมี่นะครับพี่น้องเด้อเป็นขาย ขายเสื้อผ้าแล้วก็เป็นพวกร้านอาหาร นะครับอาหารป่าสัตว์ป่า ฟังนี่ก็สิเป็นพวกอ่าเบตเตอร์เลสครับมีทุกอย่าง มียาสูบมีเหล้ามีเบียร์เสื้อผ้าหมวก ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี่ปะครับ ไปเบิ่งของป่า คนจังสิบ่หลายเลยครับไปทางนี้คนหลายรถหลาย ปัจจุบันนี่ตลาดช่องตาอูนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิ ขยายออกอีก ครับพี่น้อง ขยายออกอีกนั่นแสดงว่าการค้าขายนี่ดีนะครับเด้อมีพี่น้อง พี่น้องขามมาเที่ยวหลาย อันนี้เป็นสมุนไพร ต้นหยังครับแม่
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกโอ้นี่บ่ครับ
แก้ปวดแก้มึนลูก
แก้ปวดแก้เมื่อย ไปดองเหล่าอะไรอยู่บ่ครับ
ดองเหล้าที่
แม่ขายมัดจักบาท
อันนี้มัดละห้าสิบลูกอันนั้นมัดละร้อยมีสามมัด
อู้ แต่ว่ามายืนอยู่นี่หอมเลยนะแม่เนาะ หอมเลยครับนี่รากรากปลาไหลเผือกนี่ต้นเพิ่นเป็นจังซี่ ถ้าโอ้ปลาไหลเผือกนี่ เป็นพวกยาสมุนไพรยาหากใหม่ ยาต้มยาโบราณนะครับเด้อ ผู้ใดสิมาซื้อก็ต้องมีความรู้ครับ ต้องมีความรู้ มา หลักๆกับพี่น้องคนไทยมากก็สิมาซื้อซื้อเห็ดครับ ซื้อเห็ด คน ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> พูนพูนพูนเบื้องล่างนี่เป็นหยังคือคนลุ่มเต็มเลยนี่ครับ คนลุ่มพากันขายหยังน้อนี่ครับ
ปลาทูเข้มก็มีเด้อ้
โอ ครับ
ปลาส้มบักแตง
ครับ ปลาสม
ขนม
บักทั่วบักแตงปลาทูครับ อันนี้ภาพยนตร์บ่
โดย
ภาพยนตร์
โดยภาพยนตร์
ภาพยนตร์งัวหรือภาพยนตร์ควาย
ภาพยนตร์งัว
ภาพยนตร์งัว <laughs> ของแท้เลยครับนี่
โดยโดยของแท้
หนังงัวไปแกงใส่ผักขี้เหล็กจักบาทครับไปนี่
เก้าบาท
เศร้าบาท พูดเศร้าบาทได้บักหลายเองนะครับเด้อ บ้านเฮาได้น้อยๆครับนี่ครับ นี่คือความแตกต่างครับพี่น้องเด้อ จำนวนเงินซ้ำกันแต่ว่าซื้อของอยู่นี่จะได้หลายกว่า ฝั่งนี้สิเป็นร้านอาหาร ไป เดี๋ยวเราต้องต้องกลับทางเก่าแล้ว ฝั่งนี้สิเป็นร้านอาหารทั้งหมดครับ ร้านอาหาร นี่ละไอ้ ซุ่มผู้เฒ่าทั้งฝั่งไทยขามมากเลยมาติดสาวลาว <laughs> ติดเด็กเสิร์ฟ <laughs> ตัวเมียมาเที่ยวเมืองลาวผู้เฒ่า <laughs> ไปเดี๋ยวเฮาเดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตลาดอยู่นี่เพิ่นสิเปิดจันทร์พุธศุกร์นะครับเด้อจันทร์พุธศุกร์ ยาสูบคอตตอนจักบาทครับ คอตตอนละร้อย นี่ผมซื้อแล้ว อ่าพ่อเพิ่นซื้อครับ <laughs> ครับ อยู่นี่เพิ่นพวกยาสูบเพิ่นจะให้ ให้ถือออกไปได้คนละคอตตอนครับพี่น้องคนละคอตตอน ครับ ส่วนมากกับคนไทยผู้เฒ่า ก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นจะมาซื้อก็คือเนี่ยครับยาสูบ ยาสูบ เพิ่นให้ถือออกไปคนละคอตตอนนะครับ มาหกคนก็ได้อ่าหกคอตตอน นะครับ ผู้ใดมาหลายๆคนก็สิ ก็สิฝาก ฝากลูกหลานถือ นี่ครับรถบรรทุกสปปลาว ระวังตามเพิ่นด้วยนะครับ อ่า
มาถามเบิดหลาย
ทั้งนี้พุ่นครับเบิ้งพี่น้องพุ่น แนมขึ้นไปพุ่นนะ คึกคักคึกคักนะครับครับ อ่า ผู้ซื้อว่าคึกคักกว่าแต่กี้ครับ แต่กี้สิบ่ปานนี่ครับ อ่า เปิดแปดโมงถึงห้าโมงนะครับ เปิดแปดโมงถึงห้าโมงไป ถ้าไปขึ้นรถ มื้อนี้ป่ะ โอ้ ผมมันสิเมิดสองสามล้านเนี่ยผมวันนี้ <laughs> เป็นเงินไทยประมาณสามพันครับ <laughs> สามพัน เดี๋ยวหาหม่องซื้อเบียร์ก่อน <laughs> ซื้อเบียร์ไปฝากทีมงาน <laughs> หา <laughs> ผู้ใดผู้ใดกี่ข้านย่างมีรถบริการครับ ค่ารถยี่สิบบาทยี่สิบบาทสามคน คุ้มค่าได้ครับได้ตัวคนละเจ็ดบาทครับ ถ้าย่างไปมองขึ้นรถก็สิประมาณกิโลหนึ่ง นะครับนี่ครับพี่น้องคือคักแห้งนะครับเด้อ เปิดแปดโมงเช้านะครับ ปิด บ่ายสาม ทองคำก็มีครับตรงนี้ <laughs> ครับ โอ้ซื้อแล้วครับอ้ายเสียดายเด้ เอาผู้ใดที่ซื้อเบียร์เพิ่นให้หิวออกไปได้คนละสามป๋อง นะครับ หิวออกไปได้คนละสามป๋อง ยาสูบนี่หิวออกไปได้คนละคอตตอน นะครับ หรือว่าผู้ใดผู้เฒ่าอยากมากินข้าวปลาก็ สามารถเลือกร้านได้ครับก็มีวัตถุดิบ ให้เขาเฮ็ดให้ นะครับให้เขาเฮ็ดให้แล้วก็นั่งกินอยู่นี่ ห่อข้าวมากก็ได้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าครับ โซนเสื้อผ้าครับ คึกคักแห้งครับพี่น้อง นะครับตลาดสดที่เข้าไปเมื่อกี้นี่ก็สิเป็น เป็นฤดู นะครับช่วงนี้นาเฮ็ดเพิ่นก็เอาเฮ็ดมาขาย นะครับจังหน่อยก็สิมีจิตโปมนะครับ
เอ้าไอ้สวัสดีค่ะ ได้หยังแน่ล่ะ
<laughs> มาแต่ไสเนี่ยคนน่ะครับ
หนูมาแต่ซองเต้าอูไอ้
อ่า
ไอ้มาแต่ไส
เฮ็ด ฮะ
ไอ้มาแต่ไส
มาแต่ซองตาอูมาแต่
จะมามามาเหมาเขาบ่นี่
เหมาเห็ดปวกกับเห็ดเพาะ อย่างละห้ากิโลนะ
ส่งไปผู้อื่นแหน่
เห็ดปวกกับเห็ดเพาะ นะครับถ้าบ้านเฮาบ่ได้ราคานี่ครับก็จะแพงกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ครับ มีทุกอย่างเอา สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับฝากเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวเมืองอุบลนะครับเด้อด่านการค้า ชายแดนไทยลาวช่องตาอู อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับเนี่ย เครื่องจักสานกระตา ครับ เอา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วเสียงแซวแซวเกษตรยุคใหม่พืชผลบนแผ่นดินไทยของกินบนแผ่นดินไทยหากินกันไปอยู่ตามเคยเดิม บักพริกบักม่วงบักมีบักพร้าวก็มีฮอดบักสีดาเฮิมอยากยังก็ฝังดินเพิ่มเติมอยากยังก็ฝังดินเพิ่มเติมของกินแต่เริ่มคู่แผ่นดินมา
พ่อหลวงท่านพวงปวงชนจึงได้คิดค้นทฤษฎีหา เขาเอิ้นศาสตร์พระราชา เขาเอิ้นศาสตร์พระราชา ชาวไทยทั่วลาสู่ความยั่งยืน